วิทยาลัยการอาชีพชนแดน เป็นสถานศึกษาของรัฐ สังกัดภายใต้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2540 โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชนในพื้นที่ ที่ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา และประโยชน์เกี่ยวกับการศึกษาที่จะเกิดขึ้นในชุมชน จึงได้มอบที่สาธารณประโยชน์จำนวน 200 ไร่ ให้กับกรมอาชีวศึกษาในตอนนั้น เพื่อเป็นสถานที่ก่อสร้างวิทยาลัย วิทยาลัยการอาชีพชนแดน จัดการเรียนการสอนตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ส่งเสริม พัฒนาผู้เรียน บุคลากร เน้นสารสนเทศ สร้างสรรค์นวัตกรรม บริการสังคม สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ ปรัชญาของวิทยาลัยคือ เรียนเด่น เน้นคุณธรรม ล้ำเลิศทักษะ เอกลักษณ์ของวิทยาลัย บริการเด่น เน้นคุณธรรม ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ นายพัฒนวัฒน์ นวมเฟื่อง ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพชนแดน นายสราวุธ สินพิพัฒนาวงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายวีรศักดิ์ สุวรรณขันธ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายจร จันทวัน รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ปัจจุบัน วิทยาลัยการอาชีพชนแดน เปิดทำการเรียนการสอน 2 หลักสูตร ได้แก่ 1. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระบบปกติและระบบทวิศึกษา แบ่งออกเป็น 3 ประเภทวิชา ดังนี้ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม
สาขางานยานยนต์ สาขางานไฟฟ้ากำลัง สาขางานอิเล็กทรอนิกส์
ประเภทวิชาพณิชยกรรม สาขางานการบัญชี ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขางานเทคโนโลยีสารสนเทศ 2. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ระบบทวิภาคี แบ่งออกเป็น 3 ประเภทวิชาดังนี้ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขางานเทคนิคยานยนต์ สาขางานเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า สาขางานไฟฟ้ากำลัง สาขางานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขางานการบัญชี สาขางานการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขางานนักพัฒนาซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ วิทยาลัยการอาชีพชนแดน ได้ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนดังนี้ จัดสภาพภายในสถานศึกษาให้มีความร่มรื่น และสอดคล้องกับบรรยากาศการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษา ส่งเสริมในเรื่องวัสดุอุปกรณ์ในการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาศักยภาพในการเรียนรู้อย่างสูงสุด จัดหาสื่ออุปกรณ์เพื่อพัฒนาความสามารถด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ให้กับผู้เรียนอย่างเพียงพอ ดำเนินการตามนโยบายการจัดการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา การยกระดับคุณภาพมาตรฐานกำลังคนสายอาชีพเข้าสู่สากล ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้รับความรู้ พัฒนาทั้งเรื่องการวิเคราะห์ การแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ตามนโยบายการพัฒนาอาชีวศึกษา เรียนดี มีความสุข วิทยาลัยการอาชีพชนแดน มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถให้แก่บุตรหลานชาวอำเภอชนแดน และอำเภอใกล้เคียง สืบไป